Book Service นะคะ warranty จากศูนย์นะคะ อันนี้ก็เป็นรถที่มีเล่ม book service เข้าศูนย์เช็คระยะกันมาตลอดนะคะพวงมาลัยถุงลมนิรภัยนะคะ SRS 2 ตำแหน่งเลยนะคะ เป็นคู่หน้าให้นะคะ นั่งปลอดภัยทั้ง 2 ที่เลยนะจ๊ะ คันนี้ก็จะเป็นปุ่มนะคะ ปุ่ม push start ตรงนี้ให้ด้วยนะจ๊ะ คันนี้แม็กสวยๆ ใส่ไว้ให้ด้วยนะจ๊ะ ห้องสัมภาระนะคะที่มีพื้นที่กำลังดีพอสมควรนะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ ส่วนตรงนี้พับเบาะลงไป แบบนี้นะคะก็จะได้พื้นที่ห้องสัมภาระที่เพิ่มขึ้นมาอีก สามารถพับได้ทั้งสองฝั่งนะคะ หรือจะพับแยกไว้เผื่อให้ที่นั่งคนนั่งตรงนี้อีกหนึ่งตำแหน่งก็ได้นะคะ มารีวิวแบบเร็วๆกับพลอย PS Auto กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่เต็นท์ PS Auto บ้านสวนสำนักงานใหญ่ บนถนนเศรษฐกิจบ้านสวนชลบุรี ใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้แวะมาได้นะคะ เราเปิดทำการทุกวันนะคะ ไม่เว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์เลยนะคะ เปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นเลยนะคะ ถ้าใครว่างก็เข้ามาได้นะคะ เลิกงานก่อนก็มาได้นะคะพลอยรอจนถึง 6 โมงเลย ส่วนใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ดูคลิปนี้อยู่ยังไม่ได้ Subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์เลยนะคะ ยังไงช่วยทำเป็นกำลังใจให้พลอยหน่อยนะคะ หรือเพื่อนๆคนไหนที่อยากดูรถคันไหนเพิ่มเติมที่ยังไม่เห็นในนี้นะคะ ก็คอมเมนต์บอกเราได้นะจ๊ะว่าอยากดูคันนี้นะคะ เรามีให้ดูทุกรุ่นจริงๆสัญญานะคะ และสำหรับวันนี้ค่ะ ขอพาดูรถอีกหนึ่งคันนะคะ คันนี้เป็นรถปี 2017 นะคะ เป็น Suzuki Swift GL เครื่อง 1.25 cc นะจ๊ะ จะบอกว่าได้ cc มากกว่าเพื่อนเขานิดนึงด้วยนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่ชอบรถ 5 ประตู คันนี้นะจะบอกว่าเน้นความเท่นะคะ ดูจากสีแล้วนะคะ เป็นสีเทานะคะ เป็นสีเทาดำนะ แล้วก็กระจังหน้าสวยๆนะคะ คันนี้จะบอกว่าลงแม็กแล้วก็ยางใหม่ไว้ให้ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราพาดูกันทุกจุดเลยนะคะ ฝากกันก่อนจะไปดูกันนะคะ ฝากกันนิดนึงสำหรับใครที่อยู่ไกลไม่ต้องกังวลนะคะ เตรียมเอกสารได้เลยไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไร ขอให้มีที่มาของรายได้ที่ชัดเจนนะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถฟรีให้ทั่วไทยเหนือใต้ออกตกเราไปส่งให้หมดเลยนะจ๊ะ ส่งให้ฟรีโอเค มาดูกันเลยนะคะ คันนี้ก็เป็นรถสีเทาดำนะคะ กระจังหน้าสวยๆ นี่นะคะเพราะชอบไฟของเขามากเลยอะเหมือนปีกผีเสื้อเลยสวยมากนะคะ ไฟหน้านะคะ คันนี้แม็กสวยๆ ใส่ไว้ให้ด้วยนะจ๊ะ เพิ่มความเท่นะคะ ความเข้มให้ตัวรถไปอีกนะคะ ส่วนยางนะคะ คันนี้ได้ยางใหม่ Maxxis นะคะ ใส่ไว้ให้แล้วเป็นยางขอบ 15 นะจ๊ะ ยางยังใช้ได้อีกยาวเลยนะจ๊ะ ด้านข้างเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ เป็นกระจกสีเทานะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลย มือจับสีเดียวกับตัวรถนะคะ มีรองกันรอยนะคะ โครเมียมให้ด้วยนะคะ เป็นสวิฟต์ตรงรุ่นแบบนี้เลยนะจ๊ะ นี่นะคะดูกันทุกจุดเลย นี่เลยนะจ๊ะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นทรง รถ 5 ประตูแบบนี้เลยนะคะ แตะปุ่มยางนะคะ ดันฝาท้ายขึ้นไปเลยนะจ๊ะนี่เราก็จะเห็นภายในตรงนี้นะคะ ห้องสัมภาระนะคะที่มีพื้นที่กำลังดีพอสมควรนะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ ส่วนตรงนี้พับเบาะลงไป แบบนี้นะคะก็จะได้พื้นที่ห้องสัมภาระที่เพิ่มขึ้นมาอีก สามารถพับได้ทั้งสองฝั่งนะคะ หรือจะพับแยกไว้เผื่อให้ที่นั่งคนนั่งตรงนี้อีกหนึ่งตำแหน่งก็ได้นะคะ และสำหรับใครนะคะที่อยากดูไว้เป็นความรู้นิดนึงนะคะ รถที่ไม่เคยชนหนักเปลี่ยนเครื่องจมน้ำนะคะ ตัวน็อตเขาก็จะเดิมๆแบบนี้ นี่เลยนะคะ เดิมยันฝุ่นทุกคน <laughs> ล้อเล่นนะ เดี๋ยวทำความสะอาดให้นะคะนี่นะคะ ให้ดูกันแบบเดิมๆจริงๆ เรียวๆจริงๆ ทุกคนนะคะ ตัวล็อกเดิมแบบนี้ นี่ นะคะ พับเก็บก่อนแล้วเดี๋ยวไปดูภายในกันว่า คันนี้เป็นยังไงบ้างสำหรับ Swift GL ปี 2017 เกียร์ออโต้นะจ๊ะ เบาะของเขาค่ะ เป็นเบาะพรมสลับผ้านะคะ นั่งนุ่มสบายนะคะ รถจอดตากแดดนะคะ นั่งลงไปก็ไม่ร้อนก้นนะคะพวงมาลัยถุงลมนิรภัยนะคะ SRS 2 ตำแหน่งเลยนะคะ เป็นคู่หน้าให้นะคะ นั่งปลอดภัยทั้ง 2 ที่เลยนะจ๊ะ คันนี้ก็จะเป็นปุ่มนะคะ ปุ่ม push start ตรงนี้ให้ด้วยนะจ๊ะ เกียร์ออโต้นะคะ ที่วางแก้วหนึ่งตำแหน่ง ช่องเสียบสาย USB อยู่ตรงนี้นะคะ ภาษีพรบเราต่อให้นะคะ book service นะคะ warranty จากศูนย์นะคะ อันนี้ก็เป็นรถที่มีเล่ม book service เข้าศูนย์เช็คระยะกันมาตลอดนะคะ นี่เลยนะคะ ภาษีพรบต่อให้นะคะคันนี้ก็เป็นรถสภาพป้ายแดงเลยเนื่องจากยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยนะจ๊ะ ฝั่งนี้ก็จะมีแบบกระจกให้ด้วยนะจ๊ะ <laughs> โอเคนะคะ ปุ่ม push start พวงมาลัย multi ไม่ใช่พวงมาลัย multi สิ พวงมาลัยแอร์แบ็กทุกคนนะคะพวงมาลัยแอร์แบ็กนะ ต้องขออภัยไปพูดผิดไปนิดนึงนะคะ แล้วก็จะมีตรงนี้รองรับ FM AM AUX ให้หมดเลย มีจอแสดงผลให้ตรงนี้ด้วยนะจ๊ะ ยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยคันนี้นะคะ ราคาจบสดเพียง 339,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนสบายๆอยู่ที่ 5,000 กว่าบาทนะคะ ใครตามหาอยู่นะคะ คันนี้ Swift GL 1.25 นะคะ เกียร์ออโต้ขับสบายๆ เป็นรถปี 2017 นะจ๊ะ เอาไปขับได้เลยนะ คันนี้สวยจริงๆค่ะ ออกรถจบเพียง 999 บาทเท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ